ข้าวตรา
อู้ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะนี่ อู้ดูน้ำสิครับผม
อู้ อู้
โอ้น้ำท่วม
อู้
โอ
อู้
ลูกกิ้โลไปเฮ้ยเนาะ
โอ้อะไรจ้ะ
อู้
ตื่นเต้นอะไร
เบิกคลิปอีกเนี่ย
โอ้ ดูน้ำท่วมครับ ถ้าคนขยันล้างรถนี่พอดีเลย
โอ้ระเออนี่ไตรลัง
ใช่ไหมซิมิมนี่โอ้ตาดีมองเห็นไกลซิมิมไม่ใช่ธรรมดาเลย
อืม อืม
เรียบร้อย
บอกแล้วว่าอย่าลง
บอกอย่าลงอย่าลง
บอกว่าอย่ามา ผมบอกแล้ว
จานชาย
ใช่บอกรถผมมันต่ำ
อืม
ตามก็ไปได
เป็นยังไง้ล่ะ
เออ
อืมเอาน้ำมันลดแล้วดิ เลยไม่ลดเลยเนอะ
นะ เรียบร้อยเลยดูที่เนี่ย โอ้
แล้วเราจะเข้าไปยังไง
ฮะ
เดินเข้าไปแล้ว
โอ้วานเรือโม
นั่งโป๊ะไปนั่งโป๊ะไป
โอ้น่ากลัวเลยตรงเนี้ย
เออ
ไอ้ก็ตรงนี้มันเป็นปากท่อเป็นคลองนะ
ดูอ่ะ
ดูโจลตัวนี้เรียบร้อย
เออแล้วดูดมันก็มาเนี่ยเข้าแง่เนี่ยเนี่ยปกติเข้าตรงนี้นี่
ไหนตรงไหน
เนี่ยเนี่ยทางเข้าเนี่ย
นี่นะ
อ่าเนี่ยทางเข้าเดินไปเลยพี่
ใช่ เออเดินไปถอดรองเท้าเดิน
เดินไปไหน
เดินไปข้างในนั่นแหละ
ไปเอารถไปดูรถแล้วเนาะ
แล้วรถมันอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในนั่นแหละ
อยู่ข้างใน
เดี๋ยวผมไปจอดไว้
นี่นะรถมองไปเห็นนี่นะ
นั่นแหละ
ไม่เข้าไปข้างในอีกตรงนั้น
ใช่ไหมรถอะไรนี่
ตรงนั้นแหละโป๊ะมันลงตรงนั้น
อืม
อ๋อเอารถมาเอารถมาลงตรงนี้
เฮ้ยสาวสาวสาว
โอ้ โอ้ กระหม่อมถ่าย YouTube หรือเปล่า กระหม่อมถ่าย YouTube แหละนี่หรือไม่ใช่
อ๋อ อ๋อนุ่มเอามาสองคันสามคันแล้วดิ
ไหน
ใช่ ไอ้สองคันน่ะรถลากโป๊ะไป
อืม
เพราะว่าฮิตชิเอามาแล้วน่ะคัน
อ๋อ
อืมเฮดชิ
หนึ่งน่ะ นั่นแหละอยู่ข้างในอ่ะ
เออ
ก็
สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสียตินพาซิ่งประเทศครับ วันนี้มาดูภารกิจ การกู้ รถแมคโครครับติดอยู่ข้างใน โครงการขุดลอกแก้มลิงครับ บ้านแถวบ้านโคกขมิ้นนะ วันนี้ถนนลาดยางก็ท่วมหมดแล้วครับ
กุระมิดบัตรกุระมิด
เย่มัน
ไปเราลงไปข้างล่างกันเลย
นะ
ไปลุย
เออบุ๊ก
มาทำอะไรครับ ฮะ มาล้างรถ โอ้ล้างรถตอนน้ำท่วม <laughs> ได้โอกาสเลยได้โอกาสและจังหวะ นี่ ขยันครับมาล้างรถเลยพอดีเลย ไม่ต้องเปลืองน้ำที่บ้าน
บายเลยเนาะ
ถามแล้วมาล้างรถ
อ๋อ
คิดว่าแต่มาใส่แงง
พอดีพี่มาล้างรถผมหน่อย
<laughs> ไหน ไม่รถนี้ไม่ต้องล้างเดี๋ยวขับรถสะอาดเอง เอารู้สึกว่าจะเอาเปรียบกันซะแล้วนี่คนเราเนี่ย
นู่นครับอยู่ข้างใน
<laughs> โอ้ ดูสิมิมนี่ตื่นเต้นกว่าเขาเลย เอาเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวสวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์หน่อย
เอาสวัสดีครับอยู่กับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
เอาแล้วชาติเจริญทรัพย์มาทำอะไรครับเนี่ย
เอาคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับอ่าฮิตาชิ โรลเลอร์สองตัวแคเรียแปดตัว
ฮิตาชิ แล้วเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> โอ้ยเนี่ยมาล้อเลียนแบบเขาไปโอ้ยตายตายตาย โอ้ แล้วก็เดินตามนิ่มล้อเล็กไป
ครับมา
โอ้ดูสิน้ำครับมองไม่เห็นข้าวเลยครับผมมีแต่น้ำเลย เป็นทะเลครับ <laughs>
ยิ้มเลยเนาะ
ยิ้มเข่งกลองหน่อย โอ้
ยิ้มเลย
ไปถามเขาดูเขาได้ปลาไหมถามเขาดูไปถามเขาดู
ไม่ได้
ถามเขาดู
ไม่ได้เธอ
แหมต้องไปถามเขาดูก่อนเผื่อเขาได้
ไม่ได้
ไหนได้ปลาเยอะไหม ได้ปลาเยอะไหม อันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของแยงนี่บ่ <laughs> ให้ได้ยิน นั่งอยู่บนครุปลาหรือครุจารบี
กระบี่ครับผม
ครูจารบี ไหนรถออกมายัง
เนี่ยรอดเลยครับ โมยังเข้าไม่ได้เลย
โป๊ะยังเข้าไม่ได้โป๊ะเป็นไดเสีย
มาแล้วคันหนึ่ง
มาได้คันหนึ่ง เรือ <laughs> แล้วไม่เข้าไปนี่เข้าไปไหม
พวกนั้นเขาเข้าไปแล้วครับพวกผมแผนกนั่งรูก่อน
อ๋อ เดี๋ยวหาเดินเข้าไปดูข้างในหน่อย
ครับผมกำลังเอาเรือไปลากอยู่
อ๋อ
เกยตื้น
ครับครับครับ โอ้ดูปลาเนาะ
จากเขาขนาดเดินไปถามเขาอ่ะ
ก็เขาโป๊ะดิ ครับ
ทีมงานโต๊ะเหรอ
นั่นแหละ
เนี่ยปลาวิ่งเต็มเลย นั่นเนี่ยดู
นะ
ดูปลาวิ่งเต็มเลย
เดินไปได้ไหมนี่
ได้
ฮะ
เดินไปข้างในได้
ปลาวิ่งเต็มเลยไหมเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ เนี่ย มีแต่ปลาไอ้พอนั่นเลย
ลึกไหมตรงนี้ลึกไหม
<laughs> ลึกไหม ลึกไหมลองยืนให้ดูหน่อยสิจะเดินเข้าไป ประมาณเข่าพอดีเปียก พอดีเปียกเนาะ โอ้ยสบายเลยคนเล่นน้ำ
เฮ้ยถือโทรศัพท์ดีๆเด้อพี่
โอ้
งานเข้าเลยนะเนี่ยหล่นเนี่ย
หล่นปุ๊บก็รีบหยิบ แล้วเขาเขาใส่แยงไหมนี่เขาได้ใส่ไหมนี่
ไม่
ไม่ได้ใส่ฮะ
ไม่กล้าใส่ครับ
ไหนก็
ทำไมอ่ะ
กลัวหายครับ
โอ
โอ้้ย
พัดลงไปหน่อยปะ
มันจะท่วมไหมเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปดูแมคโครข้างใน
ไม่กลัวไม่หรอก ทำไมไม่ออก
โป๊เข้าไปได้ป่ะโป๊
ไม่ไม่กลัวไม่ออก
โอ้มาไม่ได้
เอาเรามีหน่วยกล้าตายไปก่อนนะครับ หน่วยเสี่ยงตาย
มามามา โอ้ เดินลุยน้ำมาเลยครับผม ลุยน้ำเข้าไป
ทำไมแมคโครเขากล้าเดินไปวะพี่
ไหน
เนาะ
ก็ดินมันแข็ง
โอ้ยแข่งที่ไหนน้ำไหลขนาดนี้
แต่
โอ้
เดินเดินได้รอบเดียว
ฮะ
เดินได้รอบเดียวถ้าสองสามรอบมีแตกมียุบครับ
ผมก็ว่างั้นแหละ
นั่นแหละ
โอ้ ลงทุนแค่ไหนดูครับเนี่ย
ดูรอยแมคโครเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเริ่มยุบแล้วใช่ไหมล่ะ
มาเอ ได้ดู โอ้ตรงนั้นน่ะพี่เห็นไหมน่ะ
นั่นแหละ
รุ่นแบะแล้วน่ะ
นั่นแหละ
ดูเห็นไหมนี่พี่
เออ
ดูดิ
นั่นแหละ
ร้าวเลยเห็นไหม
เออ
ดูรอยแมคโครเดินไปครับร้าวเลย
ห้ามเลยตอนนี้
รอบสองนี่แล้วเลยเนาะ
รอบสองนี่รับรองอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ ออกมาไม่ได้เลยนะนี่
โอ้
แมคโครเดินเข้าไปพี่นี่
ด้วยยุบหมดอ่ะ
มาไม่ได้เลยนะนี่
มาอีกรอบนี่เรียบร้อยแล้วนี่
อู้ ดูตรงนี้ยุบอ่ะมิม
เออ
ดูตรงนี้
แตกเลยอะ
อู้ กล้าเดินออกมาไหมนี่
ไม่กล้าหรอก
ฮะ
ไม่กล้าหรอก
เนี่ยเห็นไหมนี่
อืม
เนี่ยมาก็เรียบร้อยตรงนี้เลยนี่
อู้
ตรงนี้มานี่รอบถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าใครเสี่ยงเดินมานี่อยู่ตรงนี้เลยแหละรถอ่ะ
อยู่เลยแหละเนาะ
นั่นแหละ
ดูเลยแล้ว
นี่ เดินเข้าเดินออก ยุบแล้ว น่าจะไม่กล้าออกมาแล้วแหละ น่าจะจอดตรงนี้จนกว่าน้ำจะแห้งเลย
ใช่
แมคโครสองคันเนี่ยเดินลากโก๊ะมา
น้ำมาเร็วแบบไม่ได้ตั้งตัว ฮะ
ลากโก๊ะมา
ลากโป๊ะมาเลยบ่
ครับลากโก๊ะมาจากนั่นแหละ เข้าไป
อ๋อ ไม่กล้าเดินแล้วไม่กล้าลากแล้ว
ไม่กล้าแล้ว
ดูดูมาแล้วดู ดูโป๊ะมองไปเห็นดู นี่ไง
โอ้โหน้ำ ดูสิครับ มองไม่เห็นข้าวเลย น้ำใส ใสปิ้งเลยน้ำ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ